อยากจะทำอะไรอะไรไม่ต้องไปรบกวนใคร ถ้าหากมันดีก็ทำไปเลยตามอำเภอใจ
ได้ลองขับรถของก้อยแล้วเนี่ย อยากเป็นเจ้าของมั้งไหมคะ
ก็ดีนะครับพี่น้องครับ เกียร์อาจจะเข้ายากไปหน่อย แต่ว่าก้อยเข้าไปอยู่ในใจพี่ตั้งนานแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยพี่อู๊ดอ่ะ ก้อยว่าตั้งใจขับรถดีกว่านะคะ
พี่ว่าแอร์มันร้อนๆนะครับพี่น้องครับเนี่ย
ก็เย็นดีนี่คะ
รู้แล้วนี่ไงเลย ที่พี่รู้สึกร้อนเพราะว่าเกิดจากความสวยและความร้อนแรงของน้องก้อยไงครับที่อาจจะทำให้ดวงใจดวงน้อยๆของพี่อู๊ดนี่ละลาย
โอ้ยช่างอู๊ดอ่ะเล่นตลอดเลย แล้วนี่ตกลงสนใจจะซื้อรถของก้อยหรือเปล่าคะ
ไอ้สนมันก็สนอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะคืออู๊ดเอาเงินไปทำอู่หมดแล้วอะครับเงินอู๊ดคงไม่พอหรอกครับ
เงินไม่พอใช่ไหมคะ พี่ไฮ
ช่างอู๊ดครับถ้าอยากได้รถบ้านแต่เงินไม่พอก็อย่ามาหลอกน้องเขาเล่นดีกว่าติดต่อกรุงศรี Cash to Car สินเชื่อเพื่อรถบ้านโทร 02 740 7400 ให้วงเงินสูงแถมยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ
ว้าวว้าวว้าวตกลงพี่อู๊ดจำเบอร์ได้แล้วใช่ไหมคะ
จำได้สิครับพี่น้องครับ 02 740 7400
740 7400 งั้นหนูรู้แล้วค่ะว่าพี่อู๊ดเนี่ยเป็นช่างอะไร
ช่างอะไรคะ
ก็ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยยังไงล่ะคะ
สวยด้วยตลกด้วย พี่ไปหาหมอมา
หมอไหนคะ
หมอบอกว่าพี่เป็นเกา
เป็นเกาเหรอคะ เกาไหนคะ
เการักตัวเองนะ โอ้แขน
แขนพี่อู๊ดเป็นอะไรคะ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟน
ตามใจ